สวัสดีครับ นะครับผมนะครับโจ้จิตสดาพันมณีนะครับอดีตครับผมเป็นพนักงานประจำนะครับปัจจุบันผมเป็นนักธุรกิจอินดีนะครับตัวผมเองเนี่ยนะครับเป็นเด็กบ้านนอกนะครับที่เรียนจบแล้วก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพนะครับเพื่ออยากมีนะครับชีวิตที่ดีขึ้นนะครับก็อยากสร้างชีวิตอยากสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง นะหลังจากที่ผมเรียนจบปวสครับผมก็เดินทางนะครับเข้ามาทำงานที่กรุงเทพ นะครับก็เข้ามาเป็นลูกจ้างนะครับในโรงงานเอกชนโดยที่ผมเนี่ยนะครับก็เอาแรงนะครับเอาเวลาแล้วก็ความสามารถจากการเรียนจบเนี่ยนะครับไปทำงานเพื่อให้ได้เงิน พอสิ้นเดือนครับเราก็ได้เงินนะครับช่วงแรกๆเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหได้เงินเยอะมาก ก็เป็นธรรมดาครับเราไม่เคยได้รับเงินเยอะนะแต่พอเราได้เงินเยอะเราก็ใช้เยอะครับทำงานเหนื่อยทั้งเดือนเนี่ยนะครับเราก็อยากให้ความสุขกับตัวเองบ้าง อะไรที่เราไม่เคยได้เราก็อยากได้อะไรที่เราไม่เคยมีเราก็อยากมีก็เหมือนกับเด็กต่างจังหวัดทั่วไปนั่นแหละครับพอผมแต่งงานนะครับมีครอบครัวเนี่ยผมก็สร้างความมั่นคงครับด้วยการ ซื้อบ้านนะครับซื้อรถ นะซื้อสดไม่ได้ก็ผ่อนไงครับ นะครับเพราะอะไรเพราะเครดิตเราดีจริงไหมนะครับเพราะเราเนี่ยนะครับมีฐานรายได้ประจำนะครับจากงานประจำจากนั้นผมก็เริ่มเจอวิกฤตครับจากค่าใช้จ่ายที่มัน ต่อเดือนนะครับที่มันเพิ่มขึ้น จากการผ่อนสิ่งของที่เราอยากได้อยากมีนะครับพอเรามีลูกเนี่ยโอ้โหไม่ต้องบอกเลยรายจ่ายเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยครับทั้งค่าเลี้ยงดู นะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาเราต้องเอาเวลาไปทำงานหาเงินและไหนจะค่าเทอมที่สูงนะครับเพราะเราอยากให้ลูกเราเนี่ยเรียนโรงเรียนเอกชนดีๆนะครับก็เหมือนกับคนอื่นเขา นะเหมือนพ่อแม่คนอื่นทั่วไปครับแล้วเราก็มาเจอแล้วผมก็มาเจอวิกฤตหนักเลยนั่นก็คือต้องบอกว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับต้องดูแลพ่อดูแลแม่ด้วยนะครับตอนนั้นพ่อผมเข้าโรงพยาบาลนะครับเพราะเป็น บาดทะยักนะเป็นบาดทะยัก ต้องทำการเนี่ยนะครับผ่าตัดเอาเนื้อเสียออกนะครับต้องใช้เงินเนี่ยประมาณ 300,000 บาท ตอนนั้นผมไม่รู้เลยครับว่าผมจะหาเงินมาจากไหน นะเพราะเงินเก็บก็ไม่มีหนี้บัตรก็เต็มวงเงินเฉพาะ แต่ละเดือนเนี่ยนะครับก็เฉพาะรายได้แต่ละเดือนเนี่ยก็ไม่เพียงพอต่อรายจ่ายอยู่แล้ว ก็เลยครับจำเป็นนะครับต้องเอารถเอาบ้านเข้าไปรีครับเข้าไปรีไฟแนนซ์ที่ธนาคารเพื่อเอาเงินเนี่ยออกมารักษาพ่อ โชคดีมากๆครับตอนนั้นเนี่ยนะครับเรารอดวิกฤตตรงนั้นมาได้ นะผมก็เลยมองครับว่าถ้าในอนาคตเนี่ยเราเจอวิกฤตแบบนี้แล้วเรายังมีรายได้ทางเดียวเนี่ยจากงานประจำเนี่ย เราคงไม่รอดเพราะอะไรเพราะรายจ่ายของเราเพิ่มขึ้นทุกปีไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมลูกที่สูงขึ้นนะครับพ่อแม่ที่เริ่มแก่ชราลง นะหรือค่าครองชีพที่สูงขึ้นตอนนี้ต้องบอกเลยน้ำมันลิตรละ30 บาท นะตอนนี้ 2,000 บาทยังไม่เต็มถังเลยจริงไหม แต่รายได้ของเราล่ะครับมันจำกัดด้วยเพดานการจ่าย และเวลาที่เราเอาไปแลก เพราะอะไร เพราะเราสามารถทำงานได้เพียง 12 ชั่วโมงต่อวัน เท่านั้นเองนะครับ เราไม่สามารถทำได้มากกว่านี้ แล้วถ้าวันนี้โอ้โห เราทำงานไม่ได้ล่ะ โอ้โห อันเนี้ยวิกฤตหนักเลย เพราะอะไร เพราะรายได้เราจะเท่ากับศูนย์ในทันที ผมเองเนี่ยนะครับจำเป็นนะครับจำเป็นต้องมีรายได้กระเป๋าที่2เพื่อให้ผมสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินให้กับครอบครัวผมได้ ในวัน ได้นะครับ แม้ในยามที่ผมเนี่ยทำงานไม่ได้ ครอบครัวผมก็ยังสามารถมีเงินในการดำเนินชีวิตต่อได้ นะ ผมก็เลยมองครับว่าแล้ววันนี้นะครับจะมีอาชีพอะไรล่ะครับ ที่ให้ผมเนี่ยสามารถสร้างเงินให้กับผมได้แม้ในยามที่ผมทำงานไม่ได้ ผมก็ได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าเงินสี่ด้านสี่ประเภทของโรเบิร์ตทีคิโยซากิเขาบอกว่า รายได้ของคนบนโลกใบนี้นะครับ มีเพียง2รูปแบบ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ คือประเภทคือ active income และ passive income active income ครับ คืองานที่เราต้องเอาแรงเอาเวลาไปแลกถึงจะได้เงิน เหมือนกับหนูถีบจักรครับ ถ้าหนูไม่มีแรงถีบจักร จักรก็หยุดหมุน เช่นกันกับรายได้งานประจำของผมเลยครับ ผมต้องตื่นตั้งแต่6โมง เพื่อไปตอกบัตร8โมงทำงานถึง5โมงต่อได้ OT 2ทุ่มถึงบ้านก็ 3-4 ทุ่ม วันไหนมาสายก็ถูกหักเงิน เดือนไหนป่วยเยอะขาดบ่อย ก็ถูกหักเงิน แถมสิ้นปีเงินก็ขึ้นน้อยโบนัสก็ลดลง ซึ่งผมหยุดทำงานไม่ได้ เหมือนกับหนูถีบจักรเลยครับ หยุดเมื่อไรรายตายเมื่อนั้น ครับ ส่วนรูปแบบที่2ครับคือ passive income คืองานที่เราต้องเอาแรงเวลาไปแลกเช่นกันครับ แต่เราใช้สร้างสินทรัพย์ เราใช้สร้างสินทรัพย์ครับ เพื่อให้สามารถสร้างเงินแทนเรา เมื่อเราสร้างเสร็จเราหยุดทำ แต่ก็ยังมีระบบเงินไหลเข้ามาให้เราตลอดเวลา แล้ววันนี้นะครับ ตัวผมเองอยากมีรายได้แบบนี้ แล้วผมเนี่ยจะต้องทำอาชีพอะไร ด้วยข้อจำกัดของผมมี นะไม่ว่าจะเป็นเวลานะครับ เพราะผมทำงานประจำผมมีเวลาจำกัด นะเรื่องเงินทุนอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย นะครับ แต่เขาบอกว่าอาชีพที่สามารถสร้างรายได้แบบ Passive Income ก็คือต้องเป็นเจ้าของระบบหรือแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ พี่เคยรู้จัก 7-Eleven ไหมครับ 7-Eleven เป็นแฟรนไชส์ขนาดเป็นแฟรนไชส์ของ CP แต่ CP เนี่ยนะครับเป็นผู้สร้างระบบ 7-Eleven วันนี้เราเห็นสาขา 7-Eleven เนี่ยนะครับขยายออกไปเกือบทุกหัวมุมของทุกถนนเลยจริงไหม เราเคยเห็นเจ้าสัว CP มาขายขนมจีบซาลาเปาให้เราที่ 7-Eleven ไหมครับ ไม่เคยจริงไหม เพราะอะไร เพราะ CP เป็นเจ้าของระบบแฟรนไชส์ของ 7-Eleven เนี่ยครับ ถ้าวันนี้ 7-Eleven เกิดขึ้นหรือขยายออกไปเนี่ย CP ก็จะได้ค่าระบบแฟรนไชส์ไงครับพี่ เห็นไหม ถึงแม้วันนี้เจ้าสัวไม่ทำงาน หรือเจ้าสัวหายตัวไปสัก3 เดือนเนี่ย รายได้ก็ยังเกิดขึ้นจากการขยายตัวของแฟรนไชส์ 7-Eleven จริงไหมครับ และรายได้ก็จะวิ่งเข้าไปหาเจ้าสัวในทุกนาทีเลยจริงไหม ผมก็อยากมีรายได้แบบเจ้าสัว CP ครับ โดยที่หยุดทำแต่มีระบบเงินไหลเข้ามาตลอดชีวิต ผมก็อยากมีรายได้แบบนี้ครับ และมันจะมีอาชีพไหนนะครับ ที่คนธรรมดาอย่างเรา ที่ต้นทุนอย่างเราสามารถทำได้จริงไหม และที่สำคัญพี่มันต้องสามารถทำงานควบคู่งานประจำด้วย นั่นก็คือมันมีธุรกิจหนึ่งธุรกิจครับ นั่นก็คือธุรกิจเครือข่าย เพราะธุรกิจเครือข่ายครับเป็นธุรกิจที่มีระบบ ที่เราสามารถขยายสาขาได้เหมือน 7-Eleven แต่เราสามารถรับรายได้แบบเจ้าสัว CP โดยที่เราไม่ต้องมีหน้าร้านโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีบัญชีไม่ต้องทำเพียงอะไรครับพี่เพียงแค่เราเปิดโอกาส และส่งต่อระบบเนี่ยก็สามารถมีสาขาได้แล้วพี่ ที่สำคัญสามารถขยายได้ทั่วโลก เป็นงานที่เราสามารถใช้ นะครับเวลาและแรงของคนอื่นเนี่ยมาช่วยเราทำงานได้ด้วยครับวันนี้มันก็เหมือนกับการยกเก้าอี้100ตัวเข้าห้องอ่ะพี่ถ้าเรายกคนเดียวนานไหมครับ นานจริงไหมแต่ถ้าเรามีคน100คนมาช่วยเรายกคนละตัวเข้าห้องพี่คิดว่าเร็วขึ้นไหมครับ นั่นแหละครับจะทำให้เรามี leverage power หรือคานผ่อนแรงมาช่วยเราสร้างรายได้ไงครับโดยที่วันที่เราป่วยเราทำงานไม่ได้ก็ยังมีอีก99คนทำงานแทนเราไงพี่ นะครับ แล้ววันนี้งานเครือข่ายเห็นไหมพี่ดังนั้นเห็นไหมนี่นะครับคืองานที่สามารถสร้าง passive ให้เราได้ และงานเครือข่ายมีเยอะแยะมากมายเลยพี่หลายบริษัทเลยพี่อาจจะเคยทำหรืออาจจะเคยเจอเพื่อนของพี่เคยทำบริษัททั้งดีและไม่ดี ในวันที่ผมรู้จักธุรกิจอินดีมโปรเจกต์ปลดหนี้พี่จากเพื่อนของผมคุณอนันดาวเลิกหรือพี่แดงเนี่ยเขาเข้ามาแนะนำตอนแรกผมก็ไม่เปิดใจพี่เพราะผมคิดว่ามันต้องเดินทางไปฟังธุรกิจที่ center นะครับต้องใช้สินค้าทีก็ต้องเดินทางไปซื้อที่ศูนย์ เพื่อนผมเนี่ยเขาบอกว่า ฟังฟรี ฟังบรรยายธุรกิจฟรีผ่านทางโทรศัพท์โดยไม่ต้องเดินทางอยู่บ้านก็ฟังได้ ข้อนี้นะครับพี่ทำให้ผมเปิดใจเพราะอะไรเพราะวิกฤตแบบนี้พี่เราจะออกจากบ้านมันก็ลำบากจริงไหมไหนจะน็อกดาวน์ไหนจะโน่นนี่นั่น ดังนั้นผมจึงมองว่ามันจำเป็นนะครับมันจำเป็นมากครับถ้าเราจะทำธุรกิจเครือข่ายมันจำเป็นต้องเป็นธุรกิจออนไลน์พี่ที่ผมเลือกบริษัทเครือข่ายคืออะไรพี่หนึ่งต้องเป็นบริษัท ต้องเป็นธุรกิจที่ใช้ออนไลน์ในการสร้างธุรกิจ และทำไมต้องอินดีมพี่เพราะบริษัทอินดีมเป็นบริษัทที่ใช้ระบบออนไลน์ 100% ทั้งการฟังบรรยายธุรกิจ การจ่ายเงิน เป็นธุรกิจเครือข่าย ไม่กี่บริษัทครับที่สามารถจ่ายเงินผ่านเซเว่นได้ 3ส่งของให้เราถึงบ้านโดยที่เราไม่ต้องเดินทางเข้าศูนย์ นะครับเข้าศูนย์หรือ center หรือบริษัท เห็นไหมและถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับตามกฎหมายสคบ 100% 2ครับบริษัทต้องมีความมั่นคงและน่าเชื่อถือด้วย นะครับและทำไมต้องอินดีมพี่เพราะอะไรประธานของอินดีมคือพี่ก้องอัครนิติพลนะครับพี่ก้องเป็นคนในสื่อและมีความเชื่อมั่นและมี connection มากมายครับจากการที่พี่ก้องเนี่ยสัมภาษณ์คนสำเร็จกว่า 1,500 คนนะในรายการอายุน้อยร้อยล้าน นะครับทั้งเจ้าสัวรัฐมนตรีแล้วก็นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จที่มีรายได้มากกว่า100ล้านบาท และยังมีทีมผู้บริหารที่มีความสามารถในแต่ละด้านแต่มีแนวคิดเดียวกันมาเติมเต็มด้วย นะครับท่านแรกเลยคุณตรงครับหม่อมหลวงพลอยยศกัลยาณวงศ์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับการเงินไฟแนนซ์และอยู่เบื้องหลังการนำบริษัทนะครับเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ 2ครับโจ้สมภพปั้นศรี ที่เชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศและอยู่เบื้องหลังการนำบริษัทมหาชนเข้ามาร่วมเป็น partner ธุรกิจกับอินดีมเพื่อสร้างความมั่นคง ท่านที่3ครับคุณโอมและพีพัฒน์ละวีปอบพงศ์นะครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องราวของระบบเครือข่ายที่ดูแลระเบื้องหลังที่ดูแลระบบเบื้องหลังให้กับบริษัทเครือข่ายที่มีรายได้หลักร้อยล้านบาทมาแล้ว และท่านที่4ครับคุณแนนนี่ภัทรานันท์ดีรัศมีที่วันนี้เข้ามาดูแลระบบและ training และนี่แหละครับ ที่หลายๆบริษัทเลียนแบบอินดีมไม่ได้3คืออะไรครับต้องมีรายได้หลากหลายช่องทาง นะครับที่เราสามารถสร้างรายได้ได้แล้วทำไมต้องอินดีมพี่เพราะอินดีมมี4แพลตฟอร์มในการนำไปสร้างรายได้ นะครับแพลตฟอร์มแรกแพลตฟอร์ม indeem.me ที่เป็นสินค้านวัตกรรมของ อินดีม และก็ของ partner นะครับ2นะครับแพลตฟอร์มพันล้านนะเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Big C Lotus และบริการต่างๆเช่น GrabFood แพลตฟอร์มที่3ครับแพลตฟอร์มถูกดี แพลตฟอร์มที่รวบรวมสินค้า SME OTOP นะและ single brand ให้เราเข้าไปช้อปปิ้ง และ4ครับแพลตฟอร์ม Skill Up ที่เรานะเป็นแพลตฟอร์มในการเรียนรู้คอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆและยังสามารถสร้างรายได้ครับแบบ ได้ทั้งแบบ Active Income ที่สามารถขยายสาขาผู้บริโภคโดยจ่ายให้เราสูงสุดเนี่ย 40,000 บาทต่อวันนะครับจ่ายให้เราทุกวันศุกร์ทุกสัปดาห์ และสร้างรายได้แบบ Passive Income จากการสร้างองค์กรผู้บริโภคใต้องค์กรของเราทุกคนเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อนะเพียงแค่เราเป็นผู้บริโภคเราก็สามารถได้รายได้แบบเงินไหลนะครับ แบบเจ้าสัว CP ได้ด้วยตลอดชีวิต และวันนี้พี่เรายังมีโอกาสได้ร่วมเป็นเจ้าของเหมืองขุดคริปโต เพื่อรับ reward ครับเป็นเหรียญบิตคอยน์นะครับเหรียญคริปโตจากเหมืองขุดของอินดีมได้ในทุกๆเดือน ที่มีมูลค่าหลักล้านบาทในกระดานเทรดณปัจจุบัน นะข้อที่ 4 คืออะไรครับ บริษัทต้องมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถขับเคลื่อนและจำเป็นต้องใช้ครับ แล้วทำไมต้องผลิตภัณฑ์อินดีมเพราะในวิกฤตแบบนี้พี่วิกฤตโควิดแบบนี้ทำให้หลายๆคนนะทำให้หลายๆคนครับพี่ หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก เด็กโตผู้ใหญ่วัยกลางคนหรือวัยชรา บริษัทอินดีมมีผลิตภัณฑ์ที่มีสารอาหารและเทคโนโลยีเฉพาะพี่ คือเทคโนโลยีเซลเมติกที่ทำให้สารอาหารเนี่ยซึมสู่ร่างกายได้ลึกในระดับเซลล์ไมโทคอนเดรีย ไม่ว่าพี่จะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยพี่จำเป็นต้องใช้ครับ เพื่อดูแลสุขภาพและสร้างภูมิแข็งแรง ให้ดียิ่งขึ้น นะและข้อที่ 5 ครับ ข้อนี้สำคัญมากๆ คือบริษัทต้องมีระบบ แล้วทำไมต้องอินดีมทำไมต้องระบบอินดีมพี่ เพราะอะไร เพราะระบบอินดีมสามารถทำให้คนที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นอายุ เพศ ประสบการณ์ การศึกษาสำเร็จได้เหมือนกัน และสามารถมีรายได้แบบเสถียรและมั่นคง และที่สำคัญครับทำให้เราหยุดทำแต่เราสามารถมีระบบเงินไหลเข้ามาหาเราได้ตลอดชีวิตไงพี่ และที่สำคัญครับเราจำเป็นมากๆที่ต้องรีบสำเร็จเพราะอะไร เพราะวันนี้วิวัฒนาการทางเทคโนโลยีหุ่นยนต์ครับเข้ามาทำงานแทนมนุษย์ ดังนั้นจะทำให้หลาย ๆ อาชีพครับหายไป นะครับ เช่นพนักงานส่งของนะครับ เพราะตอนนี้หลาย ๆ บริษัทใช้โดรนใช้ระบบ AI นะครับรถไร้คนขับเข้ามาจัดส่งแทนเรานะครับ แทนมนุษย์เห็นไหมดังนั้นอนาคตลูกหลานเราจะเป็นยังไงพี่ ดังนั้นน่ะเราจำเป็นต้องรีบสำเร็จ หลังจากที่ผมตัดสินใจและเริ่มเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเนี่ย1 ปีกว่าๆทำให้ผมมีรายได้สะสมทั้งครอบครัวเนี่ยกว่า 400,000 บาท เพื่อนำไปปลดหนี้และเสริมสภาพคล่องทางรายได้ของผม และยังได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเหมืองขุดเหรียญคริปโต ร่วมกับบริษัทเพื่อสร้างสินทรัพย์สำหรับสร้างรายได้ให้กับผมตลอดไป ผมเชื่อว่าธุรกิจเครือข่ายพี่จะเป็นสิ่งเดียวที่สร้างความมั่นคงทางรายได้ให้กับเราได้ครับ และธุรกิจเครือข่ายในปัจจุบันมันก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับในอดีต เพราะมันเป็นโลกออนไลน์มันทำง่าย นะครับ และที่สำคัญมันเป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำเพื่อให้เราเนี่ยนะครับรอดนะครับในทุกๆวิกฤต นะ วันนี้พี่ชีวิตของเราเราคือผู้กำหนดชะตา ต้นทุนชีวิตน่ะเราเลือกเกิดไม่ได้หรอกจริงไหม แต่วันนี้พี่เราเลือกได้ว่าเราจะมีชีวิตอย่างไร อินดี้โปรเจกต์โปรเจกต์ปลดหนี้ผมเชื่อว่ามันเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับ ถ้าวันนี้พี่มีเป้าหมายของพี่คล้ายๆกับผม อยากมีความมั่นคงในชีวิต ผมเชื่อว่าเราอยู่ในเส้นทางเดียวกันพี่ มาลุยไปด้วยกันครับ เพราะความสำเร็จของพี่คืองานของผม ผมโจ้จิษดาพันมณี สวัสดีครับ